เราไปท่านไปกรุงเทพบ่
บ่ถามเช้าอะไรว่ายังอยู่อยู่ในนี่แหละว่ะ
ถามไผ
ครับสบายดีพี่น้องสบายดีเมื่อสุกูสุคนสมองสมบอนสบาย
เอ้าในตู้อยู่ในในวัดน่ะ
นี่ก็จะซีใส่สิเทื่อมี
ดีซีที่หักแพง
พี่ผู้ชายพ่อ
พอๆกับซ่องบ่าวพรมานาคือเก่าพี่
อืม
เออ
น้องมาฮอดแล้วพี่น้อง
เอาไปเบิ้งค่ะก็ไป
คือบางใช่ปะ
บุญบ้านนาบอ
ถามเห็นคนกับเห็นผู้เจ้ามันก็
ลูกชาย โซกโซก
ห่วยคือว่าจังสั้นเนาะบาทนี่
ก็คือมา
ทางหลังน่ะ
คือมาเสียบทองจี้ๆอยู่แถวบ้านทางหลัง
คิดเสียงแกงแกง
บาดชัดบาดจะคู่ข้อมันลงไปบ่
เสียบทองจี้ๆแท้
พ่อมันดีแล้วบ่
น้ำเกียกห้วยเพิ่นว่าพี่น้อง มาฮอดเฮือนบ่าวต้าเลยพี่น้องบ่เห็นแม่ต้าจักเพิ่นไปไส
นังโชคอะไรนะคือมาดื้อแท้นอ
มาบ่บ่มีเจ้าของเฮือนบ่มีแต่อัน
จังน้อยเฮาก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีเจ้าของเฮือน เอาอย่างอายเด้ากะ
นี่คาทางกล่องแล้วเฮ้ยยืดติ
เดี๋ยวหยัง
พูนคาทาง
เขาได้เขาได้ทางไหนเขานำกันได้
ทำไม
ก็ให้เจ้าเฮากินอย่างเดียวเฮาบ่กินได้อายได้
มา กัน ยังไปโชคจะไปจุกเขาบ้างนี่
กินกิน
กินนำกันแล้วก็ เวิร์นอะไรกัน
นั่งนี่ไรฉันไปไหน
แขกบ่แม่นแขกกินนำกันแล้ว
นั่งหาได้ฮะ
ได้สวย
เอากิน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 
เอาออกมาแล้ว
กินปลาก็กินได้
เอากินกินกิน
เพิ่มกัน
เล่น
สบายดีพี่น้องกินข้าวแล้วพี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
กินซีนพี่น้องบุญมันเนี่ย บุญบ้านน้ำบ่อพี่น้อง
ทำบุกินพวกเขานี่
นี่เป็น
ประตูป้อน
เมื่องานบุญ
จะบุญอีหยังบุญหยัง
มามา
ไปมาให้ประตูป้อนนี่มา
มาเนาะ
เจ้า
บุญ
นั่งกับ
ภาพบ่
ยกยอดสภาค่ะ
ประตูนี่
อ๋อแม่นแม่น
มามาปลาปอดนะ
ไหนไว้
อาหารเฮานะพี่น้องจัดเต็มมาเลยพี่น้อง
มันกินเองลูก เอาไปนั่งข้างพี่ให้ขาด
มันอยู่เฮีย
มีทั้งน้ำเก๊กฮวยก็มี
เด้อลูกเด้อ อืม
บ่เคยมาจะเทื่อกันยังมาเลย
อืม
แม่นบุมาโลด
กันเองกันเอง
อ่าต้องอาหาร
ห้ามไปกินญี่ปุ่นก็บ่ห้ามไปกินเขาบ่
เจ้าพี่อะยังดีน้อย
คักๆไอ้ไม่เขาไม่ถึงถึง
เอออันนี้บอกเจ้า
เอาออกก้อนกับพึ่งก็ยังกิน
พี่อันนี้มาทำพี่เลยอืม
มันก็ จากอะไร
ได้บ่วง
คำลำเลย
เอาใช้ให้ลูกเท่ากันเบิ่งห้ามเบิ่งเบิ่งยับบอกพี่มาทางนี้ไม่ใหญ่เด้อบัว
คักๆแซ่บๆ
ได้บ่วงน้ำลาง
เธอเอาบ่วงมา
อืมเอาบัวมาเลย
ในจานพัก
แม่น แซ่บนี้
ไปเขาเขา
เอาบ่วงมาสด
นี่
เขา
น้ำมันฮ้อน
เขาเพิ่นนะ
เอามากินเขา
ขอมาปู
ตัวเขา ฮะ
ฮ้อนขนาดเลยฮะก็มาฮะ
เจียวคักๆเลย
ฮ้อนเลย
ก็มาแต่ในเมือง
ยับเขาอีกอ่ะอืม
อ๋อจะไปในเมืองเนาะ
ยับเขามาเครื่อง
แม่น
เคยเห็นโทษไปนะ
บุกินเสีย
อ่ะ
อยู่เมืองไหนเมื่อก็แป๊บเดียวนั่ง
งานถูก เขาก่อนปะ อืม
นั่งบ่พอสิบนาทีเนาะ
พอดี พอดีออกมาก็ซิ่งอย่างเดียวเลย
ไวเลยยอมรับ ไวอันนี้
อืม
ยอมรับว่าไวอันนี้ยอมเข้าอยู่
โทรอยู่ในวัดนะว่าอยู่บักซ่องว่ะ
อ่ะ
คือประมาณบ่เห็นเนาะ
อืม
พอดีพากันซิ่งกับพี่อาย
อืม
ทีนักกันบ่
อ่ะขี่นำกัน
อืม
กับตำรวจเอาแม่ก็ห้อยวิทย์ด่านตำรวจก็ซิ่งอย่าง
อืม
อืม
ยันงายหลังมาสุดดาวเต็มบ่าก็แห้ง
อืม
เอาขวดน้ำมาให้ลูกชายก่อน
ให้ แม่ น้องน้ำโศกหน่อย
แต่กูแม่น้องน้ำโจกคือสิกินเบียร์เป็นบางเทื่อ
อืม
อ่ะ อืม กินผูยังไปพุ่น
เอ้า บ่กินซะ รอแล้วบาดนี้เพิ่น
บ่กิน รอแล้ว
มีพักกดมัน
ไปใช้กรรมใหม่รอแล้วบาดนี้
รอแล้วเนาะ
อืม
อย่าใช้ไรอย่าใช้ไร
อืม
กูไปกินที่กู
ผมก็ยาวไปตัดให้
มันจะเฮ็ดเปียกมันเด้อ
อืม
ว่าจะไปตัดวันเดี๋ยว
เออ
ฮะ
บุญวันพุธคักแน่เรา
อืม อืม
มันเฮ็ด
เออนี่ลงเจ้านี่เจ้านี่เด้อ
อืม อยากได้น้ำแข็ง
คน
จึงได้น้ำแข็ง
เฮ้ยบ่ให้ได้ปอดปอด
ปอดปอด ปอดขึ้นตลอดไปหาหมอมันเก่งกอก
อืม
เออ
วันไปบ้านนคำอีกปอด
ลงนะบอก
ลงแบบ
ฮะ
เที่ย
อยากกินเบียร์วะลูก
ไปเลยลงอันไปมันแก้กองเลยลงกลับมาเลย
เป็นให้ เป็นเป็นให้ลงเนี่ย
ไปกินอันเปิดพัดลมคืนเดียวปอดขึ้นอีกพาไปมาค้ำอีก
อ๋อ
นี่ตอนเกิด
เออ
ตายก็ไม่ได้แล้วถ้าลม
อย่าดื้อลูกอย่าดื้ออย่าดื้อ
บ่ดื้อบ่ดื้อ
เฮ้ยเก๋นะ
คุณน่ะเอาเบียร์อยู่บ่คุณน่ะ
เป็นบ่
โอ้ยพักแล้ว
กากบ่
พัก
อุ้ยแล้วกินมาได้
เอาเลยบ่มันมัน
เราไปได้เราลืมเรา
เอานั่นบ่ไม่ใหญ่เด้
ลืมลืม
อืมยายก็กินมาได้
เราท่องเราท่อง
เอา
ล่างไม่ได้กับโบกิน
<laughs> นางหัวลูก
อืม
เด้อพี่น้อง
ล่างมาได้แล้วเขาก็ท้องเขาก็เดือนเดียว
บ่ให้เราหน่อย
มันตายแล้ว
อืม นะ
อย่าดื้อไหมลูก
ไปยัง
อืม
บ่ดื้อได้
มาบ้านเพิ่นกระดื้อ
มาบ้านเพิ่นก็ดื้อ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้องปาร์ตี้มาเล่นน้ำพอแห้งแล้ว
ฮะ
ยังจะไปซะเลย
อืม ไปใช้ไปใช้
ดื้อขนาดได้อยู่บ้านนะนี่นะ
แม่เอาไปนำเลย
อย่าดื้อเนาะ
มาหาไปไรลูกหืมหืม
มาบ้านเพิ่นกระดื้อแท้นี่นะ
อืม
ไปลูกสาวหืม
เคยเห็นบ่ยังดื้อเนาะ
มีแน่อยากได้
นี่เบียร์อยากได้เบียร์
ได้ยังอยากเล่น
เงินเดือนเป็นแพงคุณ
พ่อ
โอ้
อืมยินให้
ยังเล่นยังกินบ่ได้เด้อ
อืม
ได้ได้ง่ายก่อน
เห็นเขาเจ้าอันยกผักขึ้นแล้วบ่
ยัง
อยากจะเห็นยังไหมเนาะ
เออ
จะเห็นยัง
เดี๋ยวพ่อใหญ่แล้วว่า
ยังวะ
พระเจ้าสิยกสิน้อยสิยกว่ะ
อ่า
เขาจะมอบไม้แล้วแล้วแล้วเมื่อเนาะ
อืมอืม
เจ้าจะยกแล้วพระนะเขามอบไม้เรียบร้อยเลย
อืม มาไม่เปิดมะ
แต่แล้วเมื่อก่อนชุบผู้ใหญ่นะ
อืม
อืม แม่อันเออเขาเอาอันนั้นมาให้อีแม่ได้อยู่ ของ โทรถามมื้อนี้ ไปหากล่องของฝากให้แม่ตาพระอาจารย์เพิ่นฝากมาให้เอาเขาไปวัด
อืม อืม
อื
ไปประดับเอไปอันยังนี่แหละ
ม
อืมโอ้แม่นอืม
อืม
ของฝากมาแต่ฝั่งไทย
ของพระอาจารย์เนาะ
แม่ ฝากมาให้เอาไปประดับไปเออยู่วัด
เฮ้ยกินแนะนำเดี๋ยวทำเรื่องน้อยหนึ่งจะให้ดูค่ะ
แม่นนะ
อื
หยุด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 
ม
ให้เพิ่นเล่นแล้วเดี๋ยวนี้
ปวดโผ
โอ้ บ่
อยากเล่นตัวเปิดนี่ที่เอาตัวเบิดนะมาเอาตัวนั้นนะบ่เบิดคือกัน
ตัวนี้บ่
บ่มา
เอาตัวนี้ก็ได้
อ่าแม่ให้ยันเปียก
ใครใครในเรามันเย็นเอา
มันมีเสือลงลายลูกเอ้ยปอดเป็น
เสือแห้งเอามาตัวเดียวนี่
ปอดเป็นใช่ไหม
เมียเลยคุณ
คนกินน้ำได้เป็น
โอ้คือหิวน้ำได้เนี่ย
เออ
มันเขาให้มันแห้ง
บอกอู้ดูกันเลยนะ
ขี่รถมา
อ๋อมันหัก
หิวน้ำแห้งรีรอ
ออกนมหรือบ่
โอ้โห
ออกนมแม่แต่กินนมปอง
กินนมปองขนาดเลย
เอา
เอาออกนมแม่แต่เป็นยิบผู้ได้เขาก็ได้สิบเอ็ดเดือนในตอนยิบนะ
เรากินนม
เออ
นมนมนั่นแบบนี้นมปองแบบ
กินนมปอง
อืม
อืมลูกคนละเปียกไว้แล้วเฮ้ย
อืมนี่คือคืนวันนี้รับบอลจ้ะ
ปอดสิขึ้นมาดีแล้วแม่เอาเสือตัวเดียว
เขาบอกว่ามามาท่องท่านโต
<laughs>
มาได้แล้วแกเสือตากตากแดดเอา
บอกว่าไปแล้วมันก็แห้งแล้วมันก็แห้ง อากาศมันร้อนนะเขากินน้ำลาย
แก้ไปตามปะ
เดี๋ยวก่อน มันตาก
อืม
เอาทุกคนก่อน
แดดเนาะห่อนแล้ว อ๋อนั่งรถมานะห่อนวุ่นๆเลย
แม่น
ห่อนจริงวะ
เจ้ากินบ่ตอนเขาทุกคน
คอยบุขี่รถอัน
ผักอะไรเนี่ย
ตากลมก็ยัง
ผักเนาะแก้วผักเนาะ
แล้วมาแล้วมาเพี้ยแล้วมาเพี้ยเนี่ย
อืม
แม่นมาเพียงครั้งแน่
ผักอะไร
ตัวนี้แบบกวดตัวน่ะดิบตัวน่ะ เฮ็ดบ่หลายเมนูเพราะ ตะกี้เขาเจ้าสิบ่เฮ็ดบุญใหญ่
อืม
อืม
แต่จักไปผิดผิดหลอกกันจังได๋ล่ะเฮ็ดเฮ็ดบุญใหญ่
เป็นไอ้ขังงัวควายนะ
แม่น <laughs> จะได้ลงงัว
มาเลยเนาะ
อืม
อยู่บ้านก็ว่างที่เฮามื้อเนาะอาวุธ
อืม
สูตรบ้านซื่อๆน้อยๆเนื้อน้องเฮาบ่เฮ็ดหยัง
บ่บ่แถวบ้านนั้นมัน
บ่มีแนวพอแล้ว
เจ้าก็บ่ได้ขาได้จังหนึ่ง
ปุ่นชิบโล
คือบ้านนั้นก็บ่ได้ขาหยัง
เมื่อนั้น
อืม เสียนยังบ่ได้เฮือนประบุนะก็
เหลือห้าร้อย
บ่ทันกัน บ่ได้บ่ทันกันมันเขามันเฮ็ดน้อยโพดบ่ทันกัน
อืม
อืม
เขาฮอดบ่เอาบางเฮือนก็บ่เอาซ้ำ
อันนี้ก็เอาสินำเพิ่นเล็กน้อย
อย่าดื้อเด้อ
อืม
ลุกไปขาเออไปคั่วงัวเนาะเขาเจ้าตั้งแต่ตีสามเมื่อคืนนี่
อืม
อืม
จะถามวันนี้แหละยังมานอนต่อ
ยังจะได้นอนอยู่บ่
เพื่อแย่งมือแรงเพอเมื่อคืนเนี่ยหนูน้อยหายเลยจน จนเที่ยงกว่าๆเที่ยงคืนกว่าๆจะฮอดบ่ายโมง
อันนี้นะ ตัวนั่นก็บ่ได้นอนกันแล้ววี่อยู่เมื่อคืน
ฮอดบ่บ่ได้เปิดพัดลม
หืมย่านปอดแม่เขาแม่วี่เมื่อคืน
เปียกเสือเปียกบ่แล้ว เปียกบ่แล้วเปียกบ่แล้ว
บ่เล่นขยันเปียก
โอ้
น้อยนะ
ยเฮ้ย
ทางหลวง
อื
แม่
ม
แกแพ้
งเสียละหาดต่อ
มีอยู่มีอยู่ยา
แพ้บ่ได้เอามา
ไม่อยู่ยาหรอกมามาไปยัง
เบิ่งดูไม่รู้อ่อน
อยู่บ่อยู่ในรถนี่
มีอยู่ยายายาเสร็จแล้วเลย
อยู่ในรถบ่เสร็จแล้ว
บ่เป็นหยังหรอก
ฮะเจ็บได้เลย
แพ้อยู่ในรถนี่บ่ได้เอานี่นี่นี่ในกระตารถนี่ค่ะ
มีอยู่
เอ
บ่ได้เอามา
อ
อืม
ทำจะดื้อไหม
เพิ่นเล่นแล้วเพิ่นจะปอดขึ้น
เสื้อซื้อตัวเดียว
อืม
อืมปอดมันจะขึ้นอีกแล้วนี่ค่ะเบิ้ง
เด้อ ตะกี้จักเพิ่นเจรจากันว่าสิเฮ็ดน้อยๆเอานะเพิ่นว่า
อืม
เด้อ จนมีหมอลำเรื่องมาเพิ่นว่ากระเทินเฮ็ดบุญใหญ่เลยเพิ่นว่า
เบิ้งเสือนะเปียกเลย
เรื่องมันจะใช้
บ่ฮู้คือกัน
นี่นะ
เอ้า
เขาจะมักเลยกับแม่เฒ่านี่ก็เราเราแจ้ง
สอดแจ้งไหมนี่นะ
มื้อแลงมื้อแลงก็มาเบิ่งติแหละ
นี่ไง อ่าเออก็บุ๊บ
โอ้ยมาเบิ่งไว้ในเวทีมันนะ
เออ
มันได้จะมาใหม่
มือแรงแล้วก็มาไว้วะ
พอบ่จักว่าจะมาใช้
อืม ยาขนาอีหยังเนาะ
เพื่อดอกผ้าดอกเนี้ยก็
ดอกผ้าอีหยังสักอย่างเลยเข้ามาบ่บ่อยแล้วบอกอยู่ว่าอยู่ซื่อนี่ เห็นลงอ้ำแค่ลงอ่ะ
เออ
ดอกผ้าอีหยังสักอย่างอะ
นั่นแล้วลูกว่า
มันขนา
หลอดว่าแม่มันนะบ่มีบ่ลำเรื่องอีกเลยนะ
อืม
กูจะไปหาบักตีก่อนหรอก นักจ้าเขาใช้บ่เห็นพอร้านเดี๋ยวนี้
ไป
เออบอกสี ตีลูกมันพอเฒ่าเบี้ยวนั่น
อืมจันเบี้ยวนั่น
พอในบ้านนว่านะเอาเมียนะบอกชื่อตีจักว่า
ติ
อืม
ติหรือตี
ตีนี่แหละ
จัก ตีเนี่ยรู้จักบ่
จักเขาสิใช้ชื่อเท่าไหร่อีก
อืมอะไร เอออยู่ทางนั้นเพิ่นว่าทางวัดนะ
แล้วแล้ว
สันตินะเป็นหยัง
เออสันติสันติแม่นแล้ว
ยังวะ แม่นบอก
สันติบ่
แม่นบ่วะ มันมีสันติอยู่ มีผู้เดียวนะมีบ่สันตินะอันนั้นบ่ผู้จันเบี้ยวไหนเออแน่สันติอันแล้วสันติ
หมอตินะพ่อ
แล้วติดเขาหน่อย
เออ
อยู่ใส่
อยู่ใช่เออว่าอยู่ทางนั้น
เพิ่นเพิ่นไปไสดอกไปกรุงเทพบ่ดอก อยู่กรุงเทพ
แม่
อืมคือ
บ่เห็นแล้วกันนะ
อยู่ในภูเขาเขา
ไม่ได้
อยู่แต่ภาษาเพิ่นภาษาเพิ่นก็ซื้อหัวงัวนำมื้อกี้มือ
อืม
วางเช้า
อืม
มันอยู่แต่พอเราจะไม่ได้ไปหาตีกันแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะ
บ่กล้าแล้วเนาะ
โอ้ให้คนเต็มที่ไปเลยเฮือนเรา
อืมคนหลาย
เออเฮือนของบ้านเลยยังก็เรากินอาหาร
อืม
เออพอบ้านซ้ำตายแห้งแล้ววันบ่กล้าไปครับ
นั่นเลย เลยยินบอกป่องว่าพ่อบ้านยังก็
พอบ้านพ้น
เออบ้านพ้นบ่ซื้อแล้ว
แม่เนาะ อะไรพอบ้านพ้น
อืม บ้านพ้น
กินดีๆฮะได้ที่เขาหน่อยมั้ง
อืม
โอ้ยเอามาให้กันเซยอยู่
อืม
มาแก่เสือมันโผล่ไปกระตาก
นี่ไงอีกจังหน่อยก็อีกทีมงานบ้านหนังสีเขียวก็สิมาอีก
โอ้จะน้อยเขามาเตรียมแล้วบ่บ่อยเนาะ
น้ำสุกมันอยู่ไก่คือมาไว้เท่านั้น
โอ้ย
น้ำโชคในกินก้อนหมูแล้วโพดว่า
พอลุงบอยน่ะเพิ่นไปส่งซอง
อืม
เพิ่นไปส่งซองอยู่ในบ้านหักตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้ว
อืม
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 ไปส่งซอง
บ่ กินเทิงกินเทิงคือซ่าใช่ปะ
เลย
กินเทิงก็ยังบ่ไปได้ <laughs> คือซ่าแท้
โอ้ยกิน กินอะไรกินน้ำกันเล็กน้อยซะก่อน
เลยบ่เห็นกันแล้วเดือ กันแล้ว
มีหยังวะงัวยังวะ
แก่เสือลูกจะไปตากแพ้ด้วย
จะน้อยครับ
กินข้าวทุกคนก็
กินน้ำกินน้ำ
ยันปอดขึ้นบ่
อืมยันปอ
กินน้ำเก๊กฮวยครับ
น้ำเก๊กฮวยรอเลี้ยงอันลำเลือด
อืมแม่นอืมล่างกันนะไปบ่
น้ำบ่
ล่างไขมันบ่
ปวดน้ำบ่ อืมอืมอืม
มาได้ดิ
เจ้าหายังติดติด
บ่ได้
มันจะติดอยู่
บ่ขายบ่
เขาเมาเขาเมา
โอ้เขาเมา เขาเมาเขาเมา
โอ้ยมาเด้อกินข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อเขาเมาเขาเมา
อ่ายันไปแล้วน้ำดอก
ยังบ่ได้ซอยดอกเนาะ เขาก็จะเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะถ้าติดใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้อง
โจก ก็พูด
ส่วนส่งบ่าวต้าเนาะไปเลย
พูดพูดน้ำพูดลูกน้ำพูด
อ๋อตุญาตุญาพี่
เด้นี่เด้นี่
ตุญาตุญาอ๋อ